นะครับนี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณตาชุมพลนะครับหลานบอสนะครับหลานในไส้แท้ๆเลยนะครับ ครับขออนุโมทนาสาธุนะครับคุณตานะครับ เจ้าหน้าที่ของเราบันทึกภาพเลยนะครับคุณพ่อนะครับพร้อมเสร็จแล้วขออนุญาตมองภาพถ่ายภาพนิดหนึ่งนะครับขออนุญาต คุณพ่อยืนถ่ายภาพนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตยืนถ่ายภาพแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ทางด้านท่านรองสารวัตร แล้วก็ ขออนุญาตยืนก่อนนะฮะยืนก่อนนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านต่อไปนะครับ พร้อมเสร็จแล้วขออนุญาตยืนก่อนนะครับเพราะว่าเราจะถ่ายภาพอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านรองสุนทรแก่นนาคำครับรับรองประธานชมรม นะครับแล้วก็ ท่านพิจิตรชัยด้วยนะครับเรียนเชิญ แล้วก็ ขอเรียนเชิญท่านรองชินกรภาคเขนะครับบนเวทีแล้วก็เรียนเชิญท่านประธานสวัยบุญขันบนเวทีครับ นะครับคุณพ่อช่วยนะครับขออนุญาตคุณพ่อยืนถ่ายภาพด้วยนะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านสจ.สมชายโยกมั่นนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแล้วก็จริงๆท่านยังมีและได้ช่วยเหลืองานหลายช่วงเวลาเลยเกียรติยืนอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับนี่คือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ดูแลหลายท่านคงรู้จัก ท่านก็เคยดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านพร้อมอะไรแล้วท่านได้เกียรติยืนบนเวทีก่อนนะครับ ครับแล้วก็มาลัยเพื่อความเป็นสิริมงคลร่วมอนุโมทนาสาธุ และก็ขออนุญาตท่านที่เกียรติยืนตรงด้านหน้าก่อน
เรียนนะครับท่านอดีตสสนะครับท่านทองแดงนะครับเรียนท่านสจสมชายนะครับเรียนท่านว่าที่นายกเทศบาลตำบล คอกกระบือนะครับแล้วก็ท่านว่าที่สสทุกท่านนะครับแล้วก็พี่สวัยนะครับประธานชมรมมิตรภาพไทยอีสานจังหวัดสมุทรสาครนะครับและท่านพี่น้องนะครับกรรมการสมาคมทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องชาวอีสานและชาวจังหวัดสมุทรสาครทุกท่านนะครับและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทางพ่อชัยยานะครับแล้วก็ทางแม่มนเทียนนะครับต่อนคำสนนะครับที่และข้าคณะเจ้าภาพนะครับที่ให้เกียรติกับผมนะครับณัฐพงศ์สุโธธรรมนะครับสสที่เขต1จังหวัดสมุทรสาครนะครับได้มาร่วมกล่าวคำอวยพรในช่วงเวลาที่สำคัญของพ่อนาคบอสนะครับอิสระพงษ์ต่อน คำสิงคำสนนะครับซึ่งผมคิดว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆของชีวิตนะครับเพราะว่าได้มีการได้มาบวชนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตในการได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะครับและการที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับได้มีลูกชายนะครับที่ได้ทำหน้าที่ทดแทนบุญคุณนะครับพ่อแม่นะครับครอบครัวนะครับก็ทำให้ครอบครัวครับเปี่ยมไปด้วยบุญนะครับเป็นบุญใหญ่นะครับ ให้ครอบครัวได้กลับชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์ครับต้องขอชื่นชมนะครับนาคบอลนะครับที่ได้ทำหน้าที่นี้นะครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับของทุกท่านนะครับที่วันนี้ที่ได้ มารวมกันอยู่ณที่แห่งนี้นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับโปรดคุ้มครองนะครับให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวย ความคิดสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ไหนๆหลายๆท่านมาไกลจากที่จังหวัดอื่นๆนะครับขอให้ถูกหวยนะครับถูกลอตเตอรี่นะครับแล้วก็มีเลขอะไรพรุ่งนี้นะครับขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกท่านทุกคนนะครับขอให้จงโชคดีจงโชคดีจงโชคดีแล้วก็ประสบความสุขความเจริญขอร่วมอนุโมทนาบุญขอบคุณมาก
ครับ กราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าภาพและก็ขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมในงาน ฉลองก่อนอุปสมบทในวันนี้ของพ่อนาคนะครับ ผมก็คือ จะพูดยังไงดี การบวชนะครับการบวชเนี่ย การบวชที่จะได้บุญได้กุศลที่แท้จริงก็คือการศึกษาเล่าเรียนแล้ว นำออกมาให้พวกเรา นำออกมาให้พ่อแม่ได้ประพฤติปฏิบัติ อันนั้นคือสิ่งที่จะได้ ขอขอบพระคุณนะกราบอวยพรให้พ่อนาคแล้วก็เจ้าภาพจงมีความสุขความเจริญนะครับขอบคุณครับ สาธุ สาธุ
ขอบคุณ งานนะครับในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ร่วมงานนะครับ ขอบคุณพ่อแม่ พี่ป้าน้าอาครับ ที่มาไกลไกลมานะครับผมขอบคุณเพื่อนๆครับที่ช่วยกันทุกอย่าง จนงานมาถึงวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
อาจจะมีวันนี้กันนะคะก็ รอนานพอสมควร แต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอขอบคุณเพื่อนๆที่ ญาติญาติที่มาจากทางไกล ที่สำคัญแม่ครัวนะคะเมื่อเช้าถ้าไม่ได้แม่ครัวเนี่ยไม่น่าก็ไม่ไหวเหมือนกันขอขอบคุณมากค่ะ
เป็นทางการขอเรียนเชิญพิธีกรชัยยาธรรมผลด้านหน้าเวทีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าของสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านสจโจปฏิพัฒน์เองดีนะครับที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น สถานที่จอดรถนะครับแล้วก็พนักงานช่วยดูแลแล้วก็ยังมี อีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ เฮียเสริมครับเฮียเสริมที่อัครวัฒน์มิวสิกแอนด์ไลท์นะครับที่ เอื้อเฟื้อเรื่องเครื่องเสียงอำนวยความสะดวกให้เรามีเวทีและก็เครื่องเสียง ดัง แล้วก็ฟังเพลงกันไปเนาะแล้วก็จะได้ร่วมสนุกกันต้องขอขอบคุณเฮียเสริมเจ๊ตั้งด้วยนะครับแล้วก็ ท่านประธานสวายของผมนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีเวทีตรงนี้ได้ทำความรู้จักกับพี่น้องในพื้นที่สมุทรสาครและพื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเหนือออกตกใต้นะครับทำให้ผมรู้จักเพื่อนมากขึ้นเพราะชมรมมิตรภาพไทยอีสานสมุทรสาครนะครับนำพาให้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆที่แสนดีที่มีวันนี้ได้นะครับหยิบยื่นโอกาสที่ผมไม่เคยรับรู้เลยว่าการมีเพื่อนมัน หาซื้อไม่ได้ แต่มิตรภาพไทยอีสานจัดให้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านนะครับ
ในช่วงนี้ครับทุกท่านครับขอเสียงตบมือดังกับครอบครัวต่อกันสอนครับ นะครับขออนุญาต